กราบสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องท่านนะยินดีต้อนรับสู่ช่องเกมนะอยู่ผมเกมใหม่ล่าสุดนะซึ่ง เปิดให้โหลดล่วงหน้าแล้วพรุ่งนี้มันจะเปิดแล้วนะฮะแต่ว่าก่อนจะไปดูเกมนะครับผม มาดู เพจรับเติมเกมนะ OverTopup ของเรานะใครที่มองหาร้านเติมเกมถูกสะดวกปลอดภัยนะเติมง่ายเติมไวก็ OverTopup เลยนะแล้วก็ แพ็คนะ 3,780 ลดเหลือ 1,960 บาทนะแล้วก็แพ็คเล็กแพ็คใหญ่แพ็คกลางมีหมดเลยนะฮะตอนนี้เป็นกระแสนิยมนะมันเป็น เกมเติมที่ต้องขุดบิตคอยนะใครจะเก่งอยากได้เหรียญบิตคอยก็ ไอเทมเยอะก็ต้องเติมแข่งกันใน arena นะครับผมเนาะก็เป็นอะไรที่แพ็คนี้คุ้มสุดๆแล้วนะฮะ ส่วนถังซานจะมีเช่นเดิมนะแพ็คต่างๆมากมายนะเช่นเดิมเหมือนกันนะว่าจะเป็นแพ็คใหญ่แพ็คเล็กนะครับผมเนาะใครที่จะเติมเกมสะดวกปลอดภัยไปที่ O Top Up นะก็มีทีมงานบริการอยู่นะครับผมจะมีแอดมินคอยบริการท่านอย่างรวดเร็วสะดวกปลอดภัยนะทำตามขั้นตอนที่เขาบอกไปนะครับผมเนาะใครไม่เคยเติมก็ไปลองใช้บริการได้ครับง่ายดีฮะ ผมก็ลองใช้ไปแล้วเนาะ มาถึงเกมนี้นะฮะชื่อเกมว่า The Irregular นะฮะ at Magic High School นะ Reload นะฮะ Memory แม่งโคตรยาวนะจะเป็นเกมญี่ปุ่นที่ของค่ายก็ดูแล้วค่ายใหญ่ไม่ใหญ่นะ Square Enix Square หรือ Square ผมชอบอ่าน Square นะ Square Enix นะฮะ ก็อ่านขออภัยด้วยค่ายนี้ก็การันตีคุณภาพเนาะ ก็ให้ดาวน์โหลดล่วงหน้าแล้วทั้งสองระบบนะฮะ ก็มาดู นะฮะ title คร่าวๆนะจะเป็น เกมประมาณแบบมันมาพร้อมระบบ 3D CG ด้วยนะ แล้วรู้สึกว่าเกมนี้มันจะเป็น IP การ์ตูนชื่อดังด้วยนะ จะเปิดล่วงหน้าพรุ่งนี้นะฮะสองระบบเลยนะฮะแต่เราไม่ต้องรีบไปเล่นก็ได้นะเพราะว่าอาจจะมีเพราะว่าเซิร์ฟญี่ปุ่นเวลาเกมใหม่ชอบล่มนะฮะ จริงๆล่มตลอดด้วยนะไม่ใช่ล่มธรรมดา ล่มคือล่มไปเลยอ่ะถ้าเปิดก็คือดีเดี๋ยวผมพาเล่นด้วยนะ เพราะตอนนี้ พาเล่นเกมญี่ปุ่นEternal Tree ก็สนุกมากเนาะตอนนี้ ก็จะหาสิ่งแปลกใหม่ให้ทุกท่านได้เล่นและลิ้มลองด้วยว่าระบบมันจะดีกว่า Eternal Tree ไหมนะเพราะ Eternal Tree นี่ โคตรดีนะฮะโคตรเก่งนะผมเนาะ ตัวโคตรเก่งแล้วก็ โอ้ขออภัยด้วยนะฮะ <laughs> กินเพิ่งอิ่มนะฮะก็เป็นเกมที่ทุกคนก็น่าจะตั้งตารอเพราะว่าใครที่ติดตามช่องผมก็จะรู้ว่าผม ให้ลิงก์ลงทะเบียนไปแล้วเนาะเดี๋ยวก็ จากคลิปนี้เดี๋ยวผมลงลิงก์ให้ใหม่อีกนะอีกรอบนึงสำหรับใครที่ไม่เคยดูเนาะ ก็ฝากกดไลค์กด subscribe ปักหมุดไปด้วยนะฮะเอ้ยไม่ใช่ กดไลค์กด subscribe นะฮะก็ที่ปักหมุดก็จะเป็นลิงก์ของ เพจของเราเนาะแต่ว่านี้อยู่ใต้ description นะถ้าเป็น stream ก็ปักหมุดแต่ว่า ก็ถ้าใครกดติดตามผมก็ จะได้ข่าวสารหมดแหละนะฮะไม่ว่าจะเป็นลิงก์ลงทะเบียนเกมใหม่ๆอะไรเงี้ยครับผมก็ติดตามได้ ตอนนี้ผมจะรวมทุกอย่างไว้ด้วยกัน ในแนะนำเกมน่าเล่นแล้วกันตอนแรกผมแยกไม่แยกแล้วนะรวมมันทั้งหมดเลยนะฮะ ก็ใครสะดวกก็ไปดูได้นะใน playlist เนาะก็เกมนี้พรุ่งนี้บ่ายโมงนะฮะ บ่ายโมงบ้านเรานะ ไม่ใช่ไปนับเวลาญี่ปุ่นแล้วก็นับถอยหลังว่าเป็นเที่ยงนะผม เที่ยงหรือ5 โมงเช้าไม่ใช่นะพรุ่งนี้เปิดบ่ายโมงนะผมก็เดี๋ยวคงจะได้เจอกันนั่นแหละครับผมเนาะยังไงก็ ฝากไปด้วยนะอีกหนึ่งเกมสำหรับเกมนอกที่น่าเล่นมากสำหรับค่ายนี้นะฮะแล้วก็ เดี๋ยวเราไปเปิดระบบกันว่าเป็นยังไงเนาะเสียงภาคญี่ปุ่นจัดเต็มแน่นอนนะยังไงก็เจอกันใหม่คลิปหน้าก็เอาข่าวสารมาบอกว่าตอนนี้มันให้โหลดล่วงหน้าแล้วรีบโหลดเลยนะครับผมเนาะ พอเปิดพรุ่งนี้จะได้ไม่เสียเวลาในการโหลดนะฮะ ยังไงก็ขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปนะเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับผม